สวัสดีครับ ผมเจษครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาเล่นเกมแบบที่ชื่อว่า
The Wild West. Дикий Запад.
ทุกท่านก็น่าจะทราบกันดีว่าความเดิมตอนที่แล้ว ผมมีสภาพยังไง
ไม่ต้อง
ว้า หลังจากคราวนี้ผมได้เตรียมพร้อมมาอย่างดี หวังว่ามันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกนะ
เหี้ย
เลยไฟ
ไม่ได้เล่นนาน
ไม่เล่นนานแล้วลืมอุ้ย เอาใครไปได้ละเอาแกเอาเดี๋ยวใครไปตรงนั้นนะ
ลืมขนาดไหน กูเอง กูเอง
โดดป้อง เอาแก้มมารอก่อนแล้วเหรอ
ใช
แก้มมารอ่ มา
สามคนเหรอไว้อ่ะ
ไหวบอกมึงก็แค่อย่าไปเดินโง่ๆเข้าไปในห้องบอสเลยอะแค่นั้นแหละ
แล้วคิดว่ากูไม่คิดว่ากูเดินโง่อะ
ไม่แค่มึงอย่าวิ่งเข้าไปในห้องบอสก็พอเว้ย โอเค เราทำอะไรเสร็จสิ้นแล้วเดี๋ยวเราก็ไอ้นี่ดีกว่าไปเลยก็ได้ตอนนี้เดี๋ยวรอไอ้บูมมาก่อนบูมมึงรีบมาเลย กระดูกมึงมีเท่าไหร่ละ โยนมาให้กูโยนมาหมดเลย
มันครบแล้วนี่มันครบแล้ว
ครบแล้วเหรอ
เออครบตั้งนานแล้วครบ
โอเคไปเข้าไป
ไม่มีใครคิดเจ้าไอ้นี่มาเทนเนอร์มาบ้าง
ลืมว่ะช่างเหนื่อยไม่เป็นไร มาเทนเดอร์โซมาเทนเดอร์คนเดียวน่าจะไหวผมโคตรคิดผิดเลยแหละครับ เอ้ยเดี๋ยวแก้มขายให้ก่อนขายก่อนลืม คิวบูม
ยุ่งมาไว้
ขายบูม
แป๊บนึงรอเวลาคูลดาวน์แบบ
อะไรอ่ะไม่ทำอะไร
ขายบูมก่อน มึงต้องกินเวลาตอนมึงวิ่งเข้าไปมึงต้องวิ่งเข้าไปเว้ยมึงต้องฝ่าเข้าไปเว้ย
เพิ่มเลือด
แล้วก็ ขึ้นม้า อย่าขึ้นม้าแยกอะขึ้นม้าเอาขึ้นม้ากูมาแล้วเดี๋ยวไอ้เฮียบูมมันขึ้นม้าดีกว่าเดี๋ยวมันลงทางเร็ว เร็วดิว โอเค
กินกินเลยเหรอ
เอ้ยอย่าพึ่งอ๋อลุก
อย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกิน
ไอ้เชี่ยเก็บเข้ามาขึ้นมาอีกรอบ
ทิ้งไว้ เลื่อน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 รถเยอะๆเมื่อไหร่ก็ค่อยกินแล้วกัน ไอ้เหี้ยหมี
โอเคเดี๋ยวเราจะโอ้ชิต
โอ้โห
โอ้โห
ออกมาอยู่ใกล้หมีด้วยเชี่ยมาก
โอ้
อ่า
ลง ไปแล้วอ้า ชิบหายแล้ว เฮ้ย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 
อะไร หมีขึ้นไม่ได้ตรงนั้นไม่ต้องกลัว
โอ้ย
โอ้ชิต
บูมอยู่ไหนบูมอยู่ข้างล่างเหรอ
เออชิบหายแล้ว
เอาตายเหรอ
มันมีตบเหรอตายปะ
ยังยังไม่ลุกยังไม่ลุก
เฮ้ยยิงตัวไอ้ตรงนั้นที่มันซ้ำพี่มุมหน่อยดิ
มี
โอ้
เอาเอาบูมแตก
เฮีย โดนซ้ำมาดิ
โอ้เชี่ยหมีตบทีเดียวตายเลย
เฮ้ยเดี๋ยวมีอยู่ไหนโอ้โห what the
อะไร
ตอนกูอัดคลิปทำไมมันไม่ไปเจออะไรแต่พอกูไม่อัดคลิป แม่งเหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยคำสาปเหรอห้ามอัดคลิปเหรอบ้าเหรอ ข่วยเอ้ย
เหี้ยว่ะ เออแม่น
ไอ้เหี้ย
เอ้าไอ้เฮีย
หลังจากนั้นผมก็ไปฟาร์มพวกโครงกระดูกเวนนั่นใหม่อีกครั้ง มีอยู่21อัน
มีอยู่สองอันนะ หยิบสาม พี่โอมีกี่อันนะ
สี่
สี่
สามอันเอง
โอ้ย โอ้
สามอัน
ยโอ้ยไอ้เหี้ย แม่นพ่อมึงเป็นไอ้เหี้ยจอห์นวิกเหรอไอ้สัตว์เข้ากระบาลกูเลย
ล่วง ล่วงเหรอ
เกือบตาย เหี้ย พ่อมึงเป็นจอห์นวิกเหรอไอ้เหี้ยไอ้แม่
ครบแล้ว
โอ้ย
เก็บไปเยอะๆปะ
แม่งเป็นจอห์นวิกเหรอไม่
เก็บไปเยอะๆปะ
โอเคโอเค
โอเคก็ได้เก็บไว้อย่างนี้
เผื่อพลาดอีกรอบอีก
เดี๋ยวแก้มือใหม่ได้
หมีต้องตบตาย
แม่งคือไอ้บูมเพิ่งเข้าไปในนั้นเว้ยแล้วแบบมันไอ้เหี้ยกูก็พลาดด้วยเพราะหมีมันขึ้นไปแล้วมันไม่รู้ว่าหมีมันเดินตอนวันนั้นไม่เป็นไรเว้ยวันตอนที่เล่นกับไอ้แก้มเล่นแบบเป็นปกติเว้ยเป็นงานที่เหี้ยเว้ยแต่พอกูอัดคลิปพลาดแหละ
กูเริ่มไม่ไหวแล้วนะ
<laughs> นรกเกิดไอ้เหี้ย
เหี้ยมากเลย
ไอ้เย็ดแม่ก็เหี้ยเลยอ่ะ โคตรเหี้ยอาถรรพ์ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไหนวะ
โอ้ยเกือบแล้วไอ้สัตว์ เกือบได้นอนไปคุยกับมาล่ามะม่วงไล่ที่เมื่อกี้
โคตรเหี้ย ไอ้สัตว์
ยิงมันสิ อ๋อขอโทษตายแง่งแม่งไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
เขาค่อนคลายหนึ่งค่ะ
เหี้ยอะไรเนี่ย เน็ตเป็นส้นตีนอะไรเนี่ยเน็ตเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย เปลี่ยนกูจะเปลี่ยน map แล้วนะไอ้เหี้ย
แก้มดวงเหรอ
ไม่ ไม่
เก็บของอันไหน ลงอ่ะ
ทำไมมึงเลิกเล่นเกมนี้เพราะว่าการขับม้ามันเหรอแค่นั้นเหรอ
เออเออกูเกลียด
แค่นั้น
กูเกลียด
แต่มึงก็ให้เพื่อนมึงขับเลยให้เพื่อนมึงขับแต่เมื่อมึงขี่ตามเพื่อน
มีอันหนึ่งอ่ะหล่นอยู่
สี่
รอตัวสไนเกิดนานเนี่ยตัวอ้อ
ไหนพูดอะไรนะ
<laughs> กูบอก กูบอก
อะไรเอาวะ
กูบอกมึงแล้วกูบอกมึงแล้ว
เกิดอะไรเกิดนาน
กูบอกมึงแล้ว
เกิดหลังกูยันแม่
กูบอกมึงแล้วไอ้เหี้ย
เกิดนาน
เออกูบอกมึงแล้ว กูเคยบอกมึงแล้วฟังกูไหมไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย เหี้ยกูก็รออยู่ด้านหน้าเหี้ยมันจะเกิดไหมแม่งเกิดหลังไอ้เหี้ยกูก็กำลังจะพูดแบบเท่ๆเลยสัตว์เอ้ยเหี้ยกูรอสไนเกิดตั้งนานแล้วเหี้ยมันโป้เข้าหลังกูเหี้ยโอ้
กูบอกมึง ไอ้เหี้ย
หัวด่าสงสาร
ฟัง มึงเคยฟังกูไหมเนี่ย เหี้ย
แม่
ม้าใครวะ
ม้าไข่ นี่ไง
ไอ้เหี้ยสอนต่อตากูเลยกูได้ช็อตสำคัญแล้ว
มันมีตั้งเยอะตั้งแยะยิงกูเลยนะ
หญิงไม่โดนโดนไป กระดิกกระดิก
เออตายแล้วที
ปิดเสาไอ้เหี้ย
คนแม่งยืนอยู่ข้างล่างเพียบยิงกูคนเดียวไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย มึงระวังนะ เกิดมาหลักหัวคมไงบูม หลักหัวคมไง หลักหัวคมเนี่ย
เกินความจำเป็นนี้เหี้ย ยิงใครวะ
อุ้ยเหี้ย ปวดหลัง
ไอ้เหี้ยเกมเหี้ยดิ มึงต้องฟ้อง GM ว่าอะไรเกิดมาเสร็จแล้วหัวคม
เหี้ยแล้วไม่ทันแล้วไม่เห็นทันเห็นเกิดนะ
เฮ้
เหี้ย
ย เฮ้ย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  เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สักที่มันสักปลอมมาก
aimbot ไอ้เหี้ย
กูเติมมาแพง
aimbot ไอ้เหี้ย aimbot ไอ้เหี้ยเย็ดแม่ก็เหี้ย ตอนแรกๆบอทแม่งก็นึกว่าบอทโคตรโง่เลยแต่พอหลังๆไอ้เหี้ยอะไรวะ
สดเฮ้ยแย่เหรอวะ
มีอยู่25อันตอนเนี้ย
นี่อยู่13
200 อัน
2อันเลย
อะ200อันเหี้ยอะไร มึงหยิบกูเมื่อกี้
200อันเนี่ย
ไม่ถึงเงินนะ
อ๋อฮะ ยิงเลย ยิงเลย
ฝึ กที่ช็อตฝึกหลบอ่ะฝึกหลบหมุนตัวแล้วยิงหมุนตัวแล้วยิงอ่ะ เก็บมาแล้ว เนี่ยแบบหมุนตัวแล้วยิงเนี่ย จะนี่
มันก็
มันจะเก่งขึ้นหน่อยหลบได้เร็วอ่ะ เล่นกับคนนะไม่ใช่เล่นกับ AI แบบนี้ โบมึงไม่เก็บเอาเก็บแล้ว เหี้ยกำลังบอกไม่เทเลยมันยิงกู เห็นคนไป
โอ้ยบอทแม่งเล็งตะกูอยู่ไอ้เหี้ย
กูเห็นคนปิวเลยเมื่อกี้ไอ้เหี้ย เหี้ยเลย
บอทมันเล็งตะกูอ่ะ
พี่ไม่อยู่
โอ้โหโว้โว้โว้ โยโย่เม็กซิกัน ใจสุด
โอ้
หลังจากนี้ผมจะตัดไปช่วงที่สู้กับบอสนะครับ โอเคมันมาแล้ว
เดินมาช้าชิบหาย พี่อย่าไปอยู่นั้นพี่ตายนะ
อยู่ที่เดิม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 มาอยู่ที่เดิม
มานี่พี่มานี่
โอ้ยอย่าแก้มโดนอย่าแก้มโดน
พี่โดนพี่โดน
ก็โดนแล้วโดนแล้วนิดหน่อย ไม่หลอกเยอะเลย
มาขายหน่อย
แป๊บนึงมันโอ้ ว้าวว้าวว้าวดูละโหดร้ายจังเลยนะที่มีเยอะอยู่ ขายบุมหน่อยขายบุมหน่อยขายบุมหน่อยขายบุมที่มีเยอะ ที่มีเยอะอยู่
เอามา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ย เย็ดแม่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 โอ้ยเจ็บ
เป็นงั้นทำไม
เหลือครึ่งหลอดยังวะมันไม่ได้มอง
ดูขายหน่อยขายหน่อย
ยัง
ขายหน่อย
เลือดเต็มมาจะเอาอีก อุ้ยเชี่ย
เอาซีเย็ดแม่เอาซีเอาซี มา โอ้
พี่ผมเอาเหล้าไหม
ไอ้บูมไอ้บูมไปเอาเหล้ากับอย่างเงี้ยมา เดี๋ยวเคลียร์ให้ เดี๋ยวบูมบูมหยิบหมดเลยนะหยิบของหมดเลยนะแต่ถ้าเกิดแร่กูขอเจอแร่กูขอ โอเค
เขียวอ่ะ
พอ
พี่บุ๋มกลับมา ยังไม่ได้ พี่รอ มันเล็งพี่อ่ะพี่ พี่จะตายละ
หลังยิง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 
มันเล็ง บูมบูมออกบูมออก
เดี๋ยวไปเก็บหลังให้หน่อย
บูมออกไอ้เหี้ยอย่าไปตรงนั้นเออไอ้เหี้ยอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปอย่าเข้าไป
ไปเก็บหลังให้ พี่บูมมีเหล้าอีกไหมมีเหล้าอีกไหม
มีอยู่
โอเค
กินอยู่เนี่ย
เหี้ย
โอเคโอเค เจ็ดขายเหล้าหน่อยขายเหล้าหน่อยายแล้ว
เราเดี๋ยวขายเหล้าให้ใคร
ขายแล้วให้หนูเนี่ย
ไป
พี่บูมโดนเล็งนะเมื่อกี้ กินด้วย มีเหล้าก็กินนี่มีเหล้ากิน
หมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว
ไอ้เหี้ย
หลังยิงเมื่อกี้
เฮ้ยมาแล้วหลังมาหลังมาหลังมา
เก็บกันข้างหน้าไปเดี๋ยวเก็บหลังให้
เหี้ยเหี้ย
เก๊กมึงจะตายมั้ง
ลบไอ้บูมอย่ายืนอยู่ไอ้บูมอย่ายืนนั่น
อุ้ย เชี่ยกระโดดหลบแล้วไอ้สัตว์แม่งยิงตอนกูกระโดดหลบไอ้เหี้ย
เบ้าทุกดอก
บู มไปฟาร์มกระดูกมาใหม่ไปฟาร์มกระดูกมาใหม่
มันติดไอ้นี่หมดเลยอ่ะ
ฟาร์มกระดูกมาใหม่
เจ๊เอาของเอาฆ่าได้แล้วบอกด้วย
เหี้ย
ค้างเหรอเฮ้ย
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
มันค้างเหรอ
เหี้ยเดี๋ยวเอางี้บูมเดี๋ยวกูโยนปืนให้ปืนกระบอกนี้ให้ปืนกูโยนให้
โหลด
Yes ในที่สุดกูฆ่ามันได้สักที ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe และกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับสวัสดีครับ